สวัสดีครับผมปีโป้นะครับมาจากเพจโปรโมชั่นดีๆ by ปีโป้คลองเตยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pajero นะครับตัว จี ที Plus นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าออปชั่นมีอะไรบ้างแล้วเรามาตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เราก็ได้มาอยู่กับด้านหน้ารถแล้วนะครับตัว Pajero จี ที Plus นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นตัวอักษรนะครับ Pajero นะครับ จะเป็นของศูนย์แท้นะครับ แล้วก็จะมีสองสีนะครับสีดำกับสีบรอนซ์นะครับอย่างที่สองนะครับผมจะเป็นกระจังหน้าดำนะครับกระจังหน้าเดิมๆจะเป็นสีเงินนะครับผม และส่วนตัวนี้นะครับออปชันของเขาก็คือจะไม่มีตัวชะลอด้านหน้าตรงนะครับ ครับผมตามด้วยกรอบไฟนะครับเสริมโงเห้งให้หล่อเหลามากขึ้นนะครับผม แล้วก็กับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตามด้วยนี่เลยครับกรอบไฟหรี่นะครับผมแล้วก็กรอบไฟเลี้ยวนะครับผมอ่าแล้วเรามีสเกิร์ตด้วยนะครับเป็นสเกิร์ตไดเลอร์ เอ็ม นะครับ วี สอง ครับผมแล้วเราก็จะมีไฟหรี่ด้วยนะครับ ทำให้ดูโงเห้งดูบุคลิกของรถดูดีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับเราก็อยู่กับด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าด้านข้างมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับ จะมีซุ้มล้อนะครับทำให้ดูดีมีมิติมากขึ้นนะครับตามด้วยล้อนะครับ สีดำนะครับเดิมๆจะเป็นลาย two-tone นะครับอันนี้เราได้ไป adapt เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ตามด้วยสติกเกอร์ Kevlar นะครับตรงไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วก็ตามด้วยกาบข้างครับผมทำให้รถดูเต็มและมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เบ้ามือจับ Kevlar นะครับจะเป็นของศูนย์แท้นะครับผม ตามด้วยกันสาดครับจะทำให้รถดูมีระดับมีคลาสมากขึ้นนะครับครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ครับผมเราก็มาอยู่กับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะมีครอบสีดำนะครับแบบมีไฟนะครับผม แล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะครับครับผมตามด้วยครีบฉลามครับ แล้วก็ของเรานะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับแต่ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นคือรถของเราเนี่ยมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะครับผม ตามด้วยสเกิร์ตหลังนะครับลายไดเลอร์ เอ็ม บี หก นะครับผม แล้วก็จะมีท่อคู่นะครับ ส่วนสเกิร์ตนะครับมันมีหลายออปชันนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะเป็นประตูไฟฟ้านะครับผม สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เปิดขึ้นครับแล้วระบบของเรานะครับจะมีระบบการกระแทกกันหนีบนะครับ ครับกรณีที่ลูกค้าปิดนะครับ แล้วลืมเอามือวางไว้นะครับมันก็สามารถที่จะเด้งเองได้นะครับ นะครับ มันก็เด้งขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ปิดได้ครับปิดรถนะครับกับปิดท้ายแล้วก็ล็อกรถเลยนะครับเราก็ปิดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับผม เราก็อยู่กับภายในแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่กับพวงมาลัย multifunction นะครับ จะมีกล้องมองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็ รับโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้ แล้ว cruise control ก็แบบคงที่นะครับผม แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ สามารถที่จะปรับเกียร์ได้นะครับ ตัววิทยุนะครับ touch screen นะครับ รองรับบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม แล้วก็ Air Auto ครับผม แล้วก็จะมี Wireless Charge นะครับ ตรง โทรศัพท์มือถือได้นะครับทำให้สะดวกสบายมากขึ้นครับผม แล้วก็จะมีกล้องหน้านะครับ เอาไว้บันทึกหน้ารถครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม แล้วตามด้วยหน้าจอกลางนะครับ แล้วผมจะเสริมตรงที่มีกล่อง Android ที วี ให้ดูด้วยนะครับทำให้เพลิดเพลินกับการขับรถมากขึ้นครับผม ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ออปชันนี้ครับผม ครับผมเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ เจ้า Pajero จี ที Plus นะครับ ว่าเราได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันไปบ้างนะครับ ถ้าสนใจออปชันแบบนี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง แปด เก้า หก สาม นะครับ แล้วก็ไลน์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ปีโป้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.